สวัสดีจ้าทุกท่านทุกท่าน แกงผักขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้น มื้อนี้บ่ได้ใส่ยะนางนะจ้ะเอาน้ำแบบนี้เลย แกงผักขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้น หั่นใส่ยะนางแต่คนกว่านี้ ที่ขาไปเก็บยะนาง
อืมไม่บูดเลยข้าวเดียวสมละ เก็บเลยนะ
เปลี่ยนมาจากบ้าน
ให้น้องกินยังอ่ะ ไปแต่กล้องมันไม่เครียดจังสันแดด
ฮะ
กล้องนั้นกูได้พับเสียดได้ปะ
กล่องแมวไอ้ตาไอ้นี่ที่ขูดเล็บแมวรับเล็บแมว
บ่
สั่งมา เจ็ดสิบสองบาท ก็นอนเปลี่ยนนิ่มๆบ่นอน มักนอนจังซั่น คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ากับแกงผักขี้เหล็ก แซ่บๆจ้า